สิ่งที่เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเรือนนะคะ ท่านอยากจะบอกกับคุณนะคะเอ่อท่านบอกว่าช่วงนี้มีเกณฑ์ที่มีคนค่ะ อาจจะสอดส่องคุณอยู่รอบๆบ้านนะคะ อาจจะอยากรู้ว่าคุณทำอะไรอยู่นะคะเอ่อเป็นพลังงานของการที่อาจจะไม่ค่อยชอบใจ เป็นพลังงานของการกลัวของพวกเขาว่าคุณจะทำอะไรเขาไหมหรืออะไรยังไงนะคะ พวกเขาแอบสอดส่องแอบ ทำอะไรที่ที่ไม่ค่อยดีค่ะ ข้างหลังอาจจะมีการพูดหรือว่านินทาหรือว่าพูดอะไรที่เกินจริง คือพวกเขาอะ มองว่าคุณแปลก <laughs> แล้วพวกเขาก็กลัวไปต่างๆนานาว่าคุณจะนั่นจะนู่นจะนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นพลังงานของการ เอ่อไม่ชอบอกชอบใจ พลังงานของการกลัวนะคะของพวกเขาเหล่านั้น แต่ไพ่ค่ะได้บอกนะคะว่า คุณน่ะได้รับการปกป้องที่ดีนะคะจากท่านเจ้าที่เจ้าทางอยู่แล้ว ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ให้คุณใช้ชีวิตอย่าง สุขสบายได้เลย ใช้ชีวิตอย่างอิ่มหมีพีมันได้เลย อยากกินอะไรกิน อยากทำอะไรทำได้เลย เพราะว่าสิ่งนั้นน่ะมันเป็นปัจจัยภายนอกรอบๆบ้านคุณนะคะเอ่อถ้าคุณมีรั้วรอบขอบชิดคุณปลอดภัยแน่นอนนะคะ พวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้ ถ้าพวกเขาจะทำมันจะมีเกณฑ์ที่เออพวกเขาอาจจะมาแอบเอาอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออบ้างนะคะ แต่ว่าเราอะมองว่าเขาไม่สามารถเอาอะไรไปได้นะ อืมเพราะว่าตัวของคุณตัวของคุณเหมือนไม่ได้ ไม่ได้วางอะไรที่มีค่าอะไรเงี้ยไว้ไว้ในแบบที่จะทำให้พวกเขาเอาไปได้อะไรเงี้ยด้วยนะเออคุณเป็นอะไรที่ใช้ชีวิตสุขสำราญมากกว่าที่จะใช้ชีวิตอะไรที่แบบว่า เอ่อ พวกของราคาแพงจะเสียหายนั้นไม่มีนะคะเออไม่มีไม่มีไม่มีเรื่องนั้นเลยนะคะ แต่พวกเขาเหล่านั้นน่ะเหมือนกับว่า เอ่อจ้องจ้องมองอยู่ว่าคุณมีไหมและและอยากจะเอาในสิ่งนั้น แต่ว่าคุณไม่ได้ <laughs> คุณไม่ได้มีตรงนั้น คุณน่ะมีกินมีใช้ไม่ได้ขาดคุณมีความสุขนะคะ แต่ว่าความสุขอะมันอยู่กับตัวคุณ ไม่มีใครเอาไปได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือท่านเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยเขาดูแลคุณอย่างดีนะคะแล้วก็ปกป้องคุ้มครองคุณอย่างดีนะคะ อะไรที่ใครพูดถึงคุณไม่ค่อยดี อันนี้เป็นสิ่งที่ลับหลังแล้วก็เป็นสิ่งที่อยู่ภายนอกตัวคุณนะคะ เขาไม่สามารถทำอะไรได้นะคะเอ่อเวลาใครคิดหรือทำอะไรไม่ดีมันก็คือส่งผลกับคนคนนั้นอยู่แล้วนะคะ มันไม่ได้ส่งผลกับคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่ท่านอยากจะมาบอกกับคุณนะคะว่าคุณไม่ได้เป็นอะไรเลย คุณกินดีอยู่ดีของคุณปกตินะคะเออนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่ไม่ดีกับตัวคุณเลยนะ มีแต่จะทำให้คุณแลดู เฉิดฉายแล้วก็มีออร่านะคะเออส่วนพวกเขาเหล่านั้นก็เป็นบ้าเป็นบอนะคะ ถ้าพวกเขาเป็นโรคประสาทได้ พวกเขาก็จะเป็นโรคประสาทได้เลยนะคะ คนคนที่รอบๆตัวคุณที่เขาพยายามที่จะสอดส่องหรือว่าจ้องมองคุณด้วยความที่กลัวว่าคุณจะไปนั่นไปนู่นไปนี่เขาไหมไปอารงอะไรเขาไหมอะไรเงี้ย เออแต่จริงๆคุณไม่ได้มีอะไรเลยนะคะแต่พวกเขากลัวไปเองแล้วก็ เอ่อ พวกเขาสอดส่องนะคะสอดส่องแล้วคิดไปเรื่อยเลยโอ้คิดว่าคุณแบบว่า คุณเป็นพวกแปลกทำของใส่เขาไหมอะไรใส่เขาไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเขาคิดว่าคุณนินทาเขาไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วคุณคุณไม่ได้อะไรเลยคุณก็อยู่ของคุณนะคะแต่ว่าพวกเขาอาจจะมีอะไรที่คิดไปเอง เออเป็นโรคประสาทไปเองนะคะอันนี้ เอ่อว่างๆเขาอาจจะต้องไปเช็กประสาทเขานะคะ เออนะคะโอเคใดๆก็ตามท่านมาสื่อสารนะคะว่าคุณปลอดภัยเจ้าที่เจ้าทางดูแลคุณอย่างดีนะคะแล้วก็คุณมีเกณฑ์นะคะที่จะกินดีอยู่ดีมากๆมีกินมีใช้ตลอดค่ะดีใจด้วยนะ